สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอเหมือนเดิมพี่น้อง เมื่อนี้อาจจะเป็นเปิดคลิปบรรยากาศก็ จะแปลกตานะคะ เพราะว่าตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ เป็นวันแรกนะคะ เป็นมื้อแรกพี่น้องที่ย้ายกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง แล้วก็ ขนของแบบว่า ขนของ หลายแฮงพี่น้อง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เยอะมากๆเลยนั่นก็คือเสื้อผ้าพี่น้อง เสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าเยอะมากๆนะคะ เสื้อผ้าเยอะมากก็เลย แยกแยกเป็นอันนี้ที่บริไซนะพี่น้อง แล้วก็กลับมาบ้านก็เลยจะมา แบ่งปันนะคะแบ่งปันให้กับชาวบ้านที่อยู่บ้านบ้านเกิดแม่ปอนะครับพี่น้องก็จะเอาไปแบ่งปันนะคะ แล้วก็วันนี้มีคนร่วมอุดมการณ์ด้วยนะคะ นั่นก็คือน้องชายแม่ปอเองอยู่ไหนเนาะ น้องชายแม่ปอมาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วน้องชายคนหล่อนะคะ อันนี้คือ น้องวินเนอร์เป็นน้องชายแม่ปอเองนะคะวันนี้ก็ วินเนอร์กับแม่ปอวันนี้ก็จะขับรถซาเล้งคันนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่พี่น้องแต่ว่ายังดีๆอยู่เลยนะคะเพราะว่ามันเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่บ่อยก็เลยใส่แล้วครั้งสองครั้งก็แขวนไว้นะคะ วันนี้ก็โชเฟอร์นะคะ วันนี้โชเฟอร์กิตมศักดิ์นะคะ กลับมาบ้านน้องชายก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเนอร์ขับให้อาจารย์อันนี้ก็น้องชายนะคะ ชื่อวินเนอร์เปิดแมสหน่อยเผื่อสาวๆเห็น
สวัสดีครับ
นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโชเฟอร์ให้แม่ปอเดี๋ยวฝนจะตกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ จอดบ้านใครก่อนก็ได้ มาเด้อยายหมายมาดู มาเลือกเอาเสื้อแม่ เอามาแจกนี่เร็วๆ เออ เนื่องจากกันนะ เร็วๆฝนสิตก นะคะ อันนี้บ้านหลังแรกใกล้ๆนะคะ
เฮ็ดยังไง
เลือกเอาเลย เลือกเอาเลยแจกฟรี
เอาตัวไรหนอ
เออ ตัวไหนงามก็เลือกเอา ว่าได้
<laughs> เอาไปอีจอย
มาเอาเร็วๆเลือกเอาเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งก่อน
มันหลายหลายบ่ได้ใส่มีแต่ตัวงามๆดิ ที่ทางสีก็มี
ฉันมักเสียลำ
ก็เรียกไง
<laughs>
หาตู้คุณ
แล้วก็กำลังเลือก
ไปเอาตัวนี้ละ
เออสวย
จอยมาเอาไหมจอย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ
ไว้เขาจะไป
ฝนแห้งสีตก
นี่ละตัวนึงได้เรียกตัว
เออเสือแขนยาว
เออคนก็ว่าเสียกันหนาว เอาหัวเสียตัวนี้ไหนกูนุ่งไปวัด
เอาไปเรื่อยเอาไปเรื่อยเออเอาไปเลย
มาดูเสื้อไหม
มาเร็วๆแจกเสื้อเร็วๆฟรีฟรี เร็วๆเร็ว
แล้ว
นี่
เอาก็เอาไห้เร็วๆมันหลาย
ใส่
เอาไห้แต่เสือเด้อไม่แขนมาไห้เด้อ
เมื่อเสียขยะอยู่ใครเอาของ
เออ เออ
เอากี่ตัวนี่
ได้สองตัว
เอากางเกง
ตัวหนึ่งก็ได้สองตัวก็ได้ เอายายเรียบ
ใส่ได้อยู่บ่วะ
ใส่ได้
ได้เด้นี่
อืม
บ่ให้มาใส่แม่ใส่ได้บ่
เออนะคะ
นี่เอาสีดำนี่
ค่ะ
เดี๋ยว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 
เลือกไปแล้ว ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ
เยี่ยม
โอเค ไปเราจะไปบ้านต่อไปกันเลย โอเคไป
ขอบคุณครับ
ไปบ้านต่อไปที่เราเอาซีเบิร์ดแล้วพี่น้องนะฮะ ไปนะฮะเดี๋ยวเราไปจอดเข้าไปจอดบ้านไอเมย์เข้าไปจอดบ้านไอเมย์นะคะ เหลือประมาณแล้วด้วยพี่น้องเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เอาพี่เอาพี่ใช่ คุณมาเลยไปบ้านครับ ใช่มาเอาเสือใช่ นี่นะคะก็จะจอดตรงนี้นะคะ ไม่หมี เอาเสื้อมาให้มาแจกค่ะ เสื้อมันหลายหลาย นะคะ ตอนนี้ก็จุดที่สองตัวจะสิบพ่อคนบอกพี่น้อง เอากลับมาเอา อันนี้ มี หลายหลายเดี๋ยวว่าท่านได้แยกออกมาเบิร์ด นะคะ คนละตัวคนละตัว
เอาสองบ่ได้บ่
สองตัวก็ได้
สำหรับเพื่อน
สองตัวก็ได้ อันนี้เป็นเพื่อนแม่ปอนะคะ เพื่อนตั้งแต่เด็กเลยนะคะตรงนี้นะคะ
สวัสดีครับ
โอ้มีแต่ของวัยรุ่น
เลือกเอา
ยังไม่ได้ชูเสื้อเลย
เออไหนไหนเอาตัวไหน
เอา
อ๋อคือได้เสืองามแต่คุณพี่น้องก็แบ่งปันกันไปนะคะ
ไม่มีลุงจะตัวยังไง
สิเบิร์ดแล้ว เลือกเอาเลยจ้า เสื้อยืดใส่ นะคะ
เอานะ
เอาเลยเอาเลยมาเอาคนละตัวคนละตัว
อย่าใส่ประเด็นจะเป็นยังไง
จะใส่ตัวใหญ่ๆตัว
ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้ากลับมาบ้านแล้ว จ้าเราก็จะไปนู่นนะฮะบ้านได้แห้ง ไปต่อนะคะทุกคนโอ้ลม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  ไปไปไปจอดตรงกลางเลยไปจอดเลยนะคะจอดตรงนี้ละจอดตรงนี้ละ นะคะ ง่ายมาอยู่บ้าน เสื่อมันหลายเอาเสื้อผ้ามาแจกจ้ามาเลือกเอาดู มาเร็วๆเอาป้าเตือนมาอยู่บ้านบ่
จะเอามาอยู่ด่วนเลย
สวัสดีค่ะป้าเตือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแจกมาแจก นี่
มีจ้า
มันสีเบิร์ดแล้วนี่
ใช่บอกอ้วนพอดีพอดีตัวนี้ นี่เด้
เอาไหมยัง
ได้สองตัวได้ป้าได้สองตัวขอบคุณนะคะ
จ้าไหนชูหน่อยป้าเตือนได้ตัวไหนคะ
นี่ค่ะสองตัวนี้สวยมากเลย
โอ้ยค่ะ
เล่เอาไหมมาเร็วเอามาให้ฟรีเสื้อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเหลือหลายอยู่
เลือกเสียไว้พ่อเยกันกัน
โอ้ ก็ได้เสียเท่แถววะ
คือสิได้เสืองามแท้นี่
โอ้ย พี่น้องโอเค
พ่อเยอ่างมาเอาไปเล่
นะ ลุงอ่างก็ได้เสืองามแท้
เลือกเสียไว้ผัวกัน
เล่ก็ใส่ได้
เออนะคะ
ผัวใส่ได้นะใส่
คึกคักมากค่ะทุกคนนะคะ
เล่เอาหยังลูกเอาตัวนี้บ่อันนี้ลูกนี่ใส่ได้อยู่บ่
เอาไม้แขนขึ้นนะเด้อจ้า
ไม่แขนไม่แขนนะ
บอ นะคะ จะเบิร์ดแล้ว
โอ้ได้สีดำนี่ให้ผัวนี่
เออ
ใส่เขาอันฮัด
อุ้ยสวยงามมากนะผืมก็เลยตัวงามแท้
สวยมากเลยสวยมากเลย
นะคะโอเคค่ะโอ้ยเหลือบ่หลายเลยด้วยนี่
โอ้ไม่แขน
แขนอย่าเอาเด้อ
เออ
ถอดไม่แขนให้เพิ่นขึ้น
เออนี่เด้
ครับผม
โอ้ยแต่มาดีขอบคุณหลายๆเด้อไก่ร่ำรวยเด้อ
งามงาม ค่ะ
ผู้ใดได้อีหยังมาขายเนาะ
<laughs> นี่นะครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็เสื้อผ้าก็เริ่มจะหมดแล้วเบิร์ดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าก็แบ่งปันกันแล้วก็เหลืออีกเยอะที่ยังไม่ได้แยกมานะคะวันนี้ก็เห็นความสุขของไทยบ้านนะคะชูเสื้อแน่ นะคะก็เสื้อก็บอดี้ไซพี่น้องแล้วก็แบ่งปันนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเสื้อผ้าของเราแจกมาให้ในฮอตเบิร์ดบ้านที่พี่น้องเบิร์ดกอนแล้วนะคะโดยโชเฟอร์วินเนอร์ว้าว เมื่อกี้ไม้แขวนผ้าหล่นพี่น้องเพราะว่าตกหลุมนะคะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจกันแล้วนะคะก็จะได้กลับแล้วนะคะ เกลี้ยงเลยเกลี้ยงแพงเลยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมีอะไรมาแจกอีกนะคะทุกคนก็จะแม่ปอก็จะมาทำคลิปนะคะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะว่าจะมีอะไรนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านนะคะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปตะลอนทัวร์หมู่บ้านนะเนอะเนาะ
ครับ
เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเนอะรู้สึกยังไง
รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากครับ ถึงแม้จะเป็น เล็กๆน้อยๆเนาะแต่เราก็ดีใจมากนะครับ
เล็กๆน้อยๆใช่แล้วก็เราก็เป็นแบบว่า
ที่ได้มอบให้ชาวบ้านครับ
ในหมู่บ้านก็เราก็คือเอาพูดตามคือภาษาชาวบ้านคือเราเป็นแบบว่าเป็นลูกของคุณครูเขาก็จะเราเขาชาวบ้านเขาก็จะรู้จักในนามแบบว่าก็รู้จักแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั้งหมู่บ้านพี่น้องแล้วก็เราก็มีโอกาสหลายๆอย่างมากกว่าชาวบ้านหลายๆคนพี่น้องแม่ปอก็เลยอยากส่งต่อความสุขนะคะในช่วงโควิดแล้วก็เสื้อผ้าที่ไปแจกก็ไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าเก่านะคะก็คือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่แล้วคือมันเยอะมากนะคะก็เลยแบ่งปันไปให้ชาวบ้านพี่น้องแล้วก็ น่า จะมีอีกเพราะว่าหลังจากไปแจกเสื้อผ้าแล้วก็มันก็ยังไม่ทั่วถึงหมู่บ้านเลยเนาะเนอะเนาะเมื่อกี้เพิ่งถึงครึ่งหมู่บ้านเองนะครับแล้วก็หมดแล้วแล้วก็
ใช่ครับ
คิดว่าเราน่าจะมีอะไรที่ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อชาวบ้านมากกว่านี้ใช่ไหมเนอร์
ใช่ครับ
ต่อไป
มีอีกแน่นอน
ต่อไปเราจะทำอะไรดีฮะ เดี๋ยวต้องเอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนเนาะ อุบไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็แม่ปอกับวินเนอร์นะคะ น้องชาย อย่าพึ่งโฟกัสน้องชายแม่ปอด้วยทุกคนเด้อ โฟกัสแม่ปอก่อนนะคะ เห็นน้องชายแม่ปอรอแล้วนะคะ โอเค ยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ รอบหน้าพี่น้องคู่นี้จะไปทำอะไรให้กับสังคมชาวบ้านอีก รอติดตามนะคะ ยังไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย